อกหักเหรอ
มีธุระอะไรกับผมล่ะ
ฉันจะมาขอให้คุณย้ายออกไปจากที่นี่
ทำไม ผมก็ไม่ได้มาอยู่เปล่าๆเหมือนใครบางคน ค่าเช่าก็จ่ายตรงเวลา
มันไม่เกี่ยวกับค่าเช่า แต่ถ้าคุณจะหมายถึงเตแล้วแล้วก็ คุณคิดผิดแล้วล่ะ เขาจ่ายเต็ม ตรงเวลาเหมือนกัน เขาไม่เคยเอาเปรียบเพื่อน
ประเสริฐเหลือเกิน
แน่นอน ฉันให้เวลาคุณเตรียมตัวถึงพรุ่งนี้
แต่คุณยังไม่ได้บอกเหตุผลเลยนะ
ฉันไม่ต้อนรับอันธพาลเนี่ย
อ๋อ ไอเตมาฟ้องละสิ
แล้วจะไปท้าเขาดวลมีดทำไมอ่ะ
ก็ ไม่ทำไมหรอก ก็แค่ทดสอบ ว่าไอ้คุณหนูขี้ฟ้องน่ะยังคล่องแคล่วเหมือนเดิมหรือเปล่า ผมไปเก็บของล่ะ เก็บเสร็จแล้วก็จะออกไปเลย
กาแฟมาแล้วค่ะ เอ้า กลับไปแล้วเหรอคะ อ๋อแหมเสียดายจัง
ถ้าป้าจูเสียดายเขา ก็ตามไปอยู่กับเขาเลยสิคะ สีอยู่คนเดียวก็ได้
อุ้ย คุณหนู พูดอะไรผิด อืม ป้าเข้าไปได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
นั่นหนูร้องไห้เหรอคะ
เปล่านี่คะ
อ๋อ น้ำรอระบาย หนู หนูโกรธเขาเรื่องอะไรอะคะ
เปล่า
เปล่า แต่ก็ห้ามให้ป้าชงกาแฟให้เขา หนูสีตัง
ช่างมันนะคะ เดี๋ยวเขาก็ต้องไปแล้ว ก็คงจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน จีต้องทำงานต่อค่ะ
หนูขา คนเราจะปฏิเสธใครก็ปฏิเสธได้ แต่ปฏิเสธหัวใจตัวเองอะปฏิเสธไม่ได้หรอกนะคะ
บัคกะบูอินเตอร์